ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับมา เมืองราคาวัว ส้มป่อยน้อยครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 16 ตุลาคม 2563 ครับ พาพี่พาน้อง เมืองราคางัว เอาตัวที่เหลือครับเพราะผมไล่สดไปชั่วโมงครึ่งแหละ โอเคตามผมมาครับพาพี่พาน้องเก็บตก ตัวที่เหลือครับ บรรยากาศตลาดวัว ส้มป่อยน้อย วันที่ 16 ตุลาคม 2563 ครับ มื้อนี้พี่น้องผู้ใดมักเสี่ยงโชคกับมันหมานเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวที่เหลือจักหน่อยครับ เอานิดหน่อย ใช่ตัวที่เหลือครับ เอาแย่ลูกมันออกครับ
แยกลูก
สูง 135 บวก ลูกจักตัวเลยนะเกียรติ
ตัวเดียว
ลูกตัวเดียวโอ้แยกลูกออกว่านี่สมนะนี่
สมมาแล้วได้
สมมาเลยบ่
สมเจ้าสั้นไปแล้ว
มีใบ
มีใบ
สมไปจักเดือนแล้วครับ
บ่ทันเข้าเดือนบ่ทันเข้ารอบเลยนะ
อ๋อ ค่ามันเท่าไหร่ครับ
43,000ครับ
43,000ห้อง ต่อรองได้หนังหนาดี 43,000 บาท เพิ่งได้ลูกตัวเดียวเป็นบ่นี่ครับ
ตัวเดียว
43,000 43,000 บาท
เจ้าของ
สาวน้อย
เดี๋ยวข่อยก็เอาให้โลเอาคืนก็ได้เงินขาดทุน
25,000
ถ้าให้โลถ้วยบ่แตกก่อน
130 บวก
เล่นให้โลข่อยเขย่าเงินได้บ่แม่นหน่อยข่อยเผาไปเอา
เท่าไหร่ก็สาวหน่อย
ก็เล่นถ้วยให้โลมันเหล่าผู้เพิ่นยังคุ้มเขย่าอยู่ใหญ่ข่อยแต่ละคน
ว่ายังอีก
สาวหน่อยเท่าไหร่กันนะเกียรติ
สาวน้อยห้อง 25,000 ครับ
โอ้ 25,000
ลองอะไรนิดหน่อย
25,000
บ่ฮู้มอง มันฮู้กันเบิด
เกียรติฝากเบอร์อยู่อ่ะหรือบ่สะดวก
061
061
070
070
2283
2283โคสีสีเกตขอบคุณครับสวัสดีครับ มาแล้วบ่ ยังอยู่ดิ โอ้ย ตัวพ่อในไล่สดในทางให้ มันจักเดือนแล้วครับตอนนี้
5,000ขายบ่ได้
บ่14 เดือน
15 เดือนนี่
14 15 เดือนแม่สาว นั่งนาดี ค่ามันเท่าไหร่พี่
52,000
52,000พี่น้อง เขาให้เรา50,000ขายพ่อนได้
สบายดีป๋ากำลังอยู่สนามวัว
52,000ครับ 140บวกครับหนังหนาดิ ขาแข้งใหญ่ใส่ได้ แม่สาว
ไป ป่าที่วัด
52,000ห้อง ต่อรองได้
ไฟมันเทียงกัน
เอานี่ละ หนังหนาดีครับเบิ่งแผ่นหลัง งามนี่แม่สาว 52,000 บาทงัวพญากอมเอามาตัวเดียวบ่ พญามาตัวเดียวบ่
เอามาสองอยู่
ขายแล้ว พญาสิฝากเบอร์อยู่บ่ พอสะดวกเอาไว้เพื่อหน้าบ่
แต่
อ้าวฝากก็ได้
084
084
605
605
2035
2035อำเภอเมืองศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ นานัทสวัสดี ขอพ่นหมานแล้ววันนี้สวัสดีครับ
ยังพันหมานครับสวัสดีครับ
พ่นหมานบ่
แม่นะครับงัวผมเลยลูกไล่เลยเนี่ย
เอาอยู่บ่
ครับเอาเลย
นี่บ่
ครับเหมือนเลยนะ3
เด้ง
4 5ตัวนี่
เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เอา 27,000
36 ครับ
เอา
27,000 ไร 36
โอ้ 37,000โอ้36
36,000 บาท
ขายอะไรยังบ่ถาม
37,000พี่น้องเอาเนี่ยสาวเนาะ
ตัวละ
ลูกผสม
29,000
เล่
โบ๊ทครับเครื่องได้หมด
130บวกสูงแดงใหม่เลย37,000 บาทห้อง
เขาตัวนั้น
ต่อรองได้ เอาเบิดแล้วบ่งัว
29ครับ29
สีขาวนี่29,000
พอพร้อมส่งได้ส่งพอพร้อมส่ง
29,000ครับ แยกลูกมันออกกันเนาะครับพ่น แยกลูกออกครับ29,000 130บวก แม่สาวหน่อยครับ
ตัวละ29,000
29,000 บาทครับ
29,000
งัวประมาณ10
บอครับตัวนี้มีท้องผมสมไม่ท้องแล้วนี่
ปี เอ้าสมโตหรือสมหลอดขนาด
สมโตครับ
สมโตไปบ่
ครับ
เท่าไหร่ก็ว่างั้น
เดี๋ยวรถมาเนี่ยก็สิไปเอางัวสองตัว
ครับผม
สองเท่าไหร่ก็
กันเด้อ
29,000ครับ
29,000
แม่นี่ก็29,000
สมโตไปจากเดือนแล้วครับ
สมได้3 เดือนแล้วครับ
3 เดือน
ครับ
เอานี่29,000
ครับ
แม่สาว งัวอีส้นปีละ29,000 บาท นี่ก็แม่นครับ 29,000
ขายแล้ว ขายได้30,000กับ1,500
โอ้ตัวนี้ขายแล้ว30,500
ขายแล้วครับ
ลูกว่าสามตัวสูงครับ140บวกตัวนี้30,500เบิ่งเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทาน30,500ตัวนี้29,000ตัวนี้ก็29,000 เอามาเบอร์โทร
เบอร์โทร 064
064
296
296
9232
9232
ครับ
มาจากอำเภอ
ไอ้สีขอครับ
สีขอสลิน
สุรินทร์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โทรเลยครับ
แม่นี่กับแม่นี่
ค่ามันเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
เหลือพูดลูกมันเหลือแม่ละ72,000
โอ้นี่ก็72,000หมดนี่
แม่
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ตัวนั้นก็แม่นั่นก็ลูกตัวผู้คนผู้ลูกตัวผู้นั่นอีแดง
แม่มันนั่นท้องว่างบ่สมเลยบ่
เขาว่าม่านแหละแต่ว่าบ่เชื่อหัวมันดอกแต่เขาว่าเนาะ กำลังได้เอามาอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ บวกเป็นอาทิตย์ที่สอง
72,000
72,000
แยกบ่
แยก
แยกนี่ลูก
ลูก32,000แม่40,000
32,000แม่40,000
แมน
ท้องว่างเนาะ
ต้องว่าง
แม่140ครับ พ่อมีกัน
เออนั่นแหละพูดลูกพูดลูกตัวผู้
72,000กัน
ผมนั่น70,000
นี่72,000แยกว่า72,000
แยก
ให้ลูกมัน
คนนี้ต้องผู
โอ้พุ่น แม่เท่าไหร่แยก
40,000ลูกแล้ว32,000
แม่40,000ลูก32,000ครับลูกตัวผู้ ประมาณ9 เดือน 10 เดือน32,000 บาท แม่นี่40,000ยายลูกมันจากโตเลยนี่
ลูกแรกลูกตัวเดียวนี่แหละ
ลูกแรกสูง140บวก
ว่าลูกสองไหม
สมแล้วบ่หรือท้องว่าง
ฮะ
สมแล้วบ่หรือท้องว่าง
ยังลูกเราเป็นร้อย
ยัง
ตัวนี้อายุ 80กว่าเนี่ย
40,000 บาท
ได้คนละ
32,000 โอ้
สองคนละสอง 8 2 16เลย
ยายนี่เด้
แม่ละ70,000
ลูกตัวแม่ครับประมาณ2 เดือน แม่ลำตัวยาวเลยครับสูง135บวก เจ็ดแยกว่า
ตัวนั้นแยกว่าได้
ลูกยังน้อยอยู่เนาะ
ตัวนั้นแยกว่าได้ลูกน้อย
70,000 บาทเนาะเท่าเลยลูกจักตัวแล้วเขาเนี่ย
70,000 ลูกตัวนี้ตัวที่สอง
ตัวที่สอง70,000 บาทห้องต่อรองไหนยินบ่
แมนต่อรองได้คือเก่า
นม โยซี พอมีติง วัวมาสามโคมบ่
1 2 3 4 4คม
หาอีกโคมหนึ่ง
ขายเบิดทีเนาะ
ยัง
ยังจากตัว
เหลือทำเขา
เฮ้ย
มาหาคนนี่แหละ
โอ้พูดหยุดหมุนเข้าไป
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
บ่หมุนบ่ได้ขายดอกไป อย่าเหยียบตีนกูเลย ไป
งัวมางัวมา อันหายอีกโคมหนึ่ง
นั่นเด้นั่นเด้นั่นนะ
หายลูกมัน
50,000พูดลูก
อ๋อโอ้50,000แม่นี่
อยู่ใน
ลูกกับมันสามเลยครับนี่ สูง135บวก
นั่นลูกนั่นลูก
50,000พอดีบ่
50,000พอดี
50,000เพียง ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
ไปแล้วลูก ประมาณ3 เดือนครับลูก 50,000เพียง พ่อใหญ่ประทวน ฝากเบอร์เนี่ย
064
064
094
094
5148
5148
แมน
สีขอสุรินทร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไปแล้วมือนี้กับพาพี่พ่อน้องมือราคาวัวครับส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ กระทายตัวที่ ม้วนในไร่สดแหละครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตาม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่างกายแข็งแรงลำลำเรื่อยๆมันหมาน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนคลิปหน้ายังพอกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ
ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย